วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาตอบ Q and A กัน
สูงขาวตี๋
เหมือนห่างกับเพื่อนไปเลย จนตอนนั้นนะเหมือนกับเพื่อนเกือบจะเลิกคบเราแล้วอะ
แฟนเป็นคนชอบกินฝรั่งเขาไม่ชอบกินฝรั่งนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบกินแบบกรอบๆแล้วกูแบบ
งอแง
กูผิดอะไร
คุณครูขาขออนุญาตไปดูผู้ชายแข่งบาสค่ะ อย่างนี้เลยแบบลุกผู้ชายแข่งบาสอะเธอจะเลือกอะไร
เลิกเรียน
เพื่อนเก็บข้าวของไปดูผู้ชาย ทูสี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วในช่อง ซี ทู ซี วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาตอบ Q and A กันที่พวกเราทั้งสามคนเนี่ยได้ถามเพื่อนๆใน Instagram กันว่าแบบมีคำถามอะไรเด็ดๆที่จะถามพวกเราบ้าง พวกเราจะเอามาตอบใน YouTube โอเค เรามาเริ่มกันคำถามที่หนึ่งเลยนะคะ คำถามที่หนึ่งสเปคครับ สเปค สเปคของพวกเราสามคน เอาใครก่อนเอากุมภา
โอเค สูงขาวตี๋เป็นคนที่เอาใจใส่เข้าใจเราแล้วก็ให้เกียรติเราประมาณนี้ครับ
อืม ของเราก็เหมือนกันสูงขาวตี๋นี่เพิ่งสังเกตว่าตัวเองอ่ะชอบคนตี๋ๆนะเออ
ตีอะไรอะ
ตี๋หิต
ว่าแล้วว่าแล้ว
แล้วก็เป็นคนตลก เป็นคนเอาใจใส่ตามใจ ไม่งี่เง่า ไม่น่าเบื่อ ไม่โอ้อวด แต่ชอบมากเลยคนตลกอะที่ทำให้เราหัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก
อ่ะ
อ่าของนี่ชอบแบบว่าก็ชัดอยู่นะชอบแบบสายฝออะไรอย่างนี้แต่ว่าเอเชียก็ได้แต่ถ้าชอบสุดๆก็ต้องแบบลูกครึ่งหน่อยลูกครึ่งอะไรก็ได้แบบเอออะไรเงี้ยจะชอบแล้วก็สีผิวไม่ติดจะขาวกว่าหรือว่าเข้มกว่าก็ได้นิสัยก็ชอบคนที่แบบดูภายนอกแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยดูแบบไม่ต้องพูดน้อยขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบนิ่งกับคนอื่นแต่น่ารักกับเราอะไรอย่างงี้
อ่า
skinny ด้วย skin นู่นเอ้ย
skinny skin นู่น skin นั่นเอ่อหุ่นอะไรเงี้ยคือชอบคนที่แบบคือหุ่นแบบวัยรุ่นทั่วไปอ่ะแบบปกติอะไรเงี้ย
โอ๊ย อ่า โอเคคำถามที่สอง คำถามนี้เด็ดมากเราควรทำยังไงเมื่อรู้ว่ากิ๊กแฟนเราคือเพื่อนสนิทของคนที่เราสนิทด้วยและคนที่เราสนิทก็รู้เห็นด้วย get ไหม
เอาไปแล้วทุกคน get
get
ไหม
เราว่า get อ่ะ get โอเค <laughs> ควรทำยังไงอ่ะถ้าสมมติเป็นพวกเราควรทำยังไง
เออ ไม่มีใครที่แบบคบได้เลยสักคนในแบบวงจรตรงนี้นะคะ
จริงไม่ว่าจะ ใช่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าแฟน
เออไม่มีใครคบได้สักคนอ่ะเพื่อนก็คือแบบไม่น่าจะใช่เพื่อนมั้งทำแบบเนี้ยเพื่อนเหรอ
ใช่ จริงคือเขาทำเหมือนเราเป็นควายค่ะ
คบไปนี่ปวดหัวแล้วนะเขางอก
เออ
คือแบบอย่าเรียกว่าเพื่อนดีกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ไม่ไหวอะ
ตัดถ้าตัดได้ก็ตัดออกเถอะค่ะ
เราตัดได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> มา
ถ้าเกิดขึ้นกับตัวกูเองก็
เออ
อดทนรักเขา
เออแล้วเขาทนไปต่อยื้อ
แต่แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของเราไง
ใช่ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราก็คือตัดอย่าไปเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาถ้าตัดตอนเนี้ยยื้อไปทำไมคนที่ไม่รักเราไอ้ยะยะ
ให้คำแนะนำได้ โค้ชเขาไม่ลงเล่นกันหรอกเขา
<laughs> คำถามที่สามแฟนคนไหนมีเรื่องให้จำได้ที่สุดแบบคนที่สุดปังแล้ว
พาก่อนไหม
อ่ะ
ไม่รู้ ไม่เคยมีแฟน เฮ้ย
เอ้ย
ก็จะเป็นคนนั้นแหละ ที่เราโดนนอกใจอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าคนนั้นทำให้เราจำที่สุดร้ายแรงมากสำหรับเรา เหมือนเราโดนแบบคนที่เราไว้ใจ คนที่เรารักแบบหักหลังอะ
หักหลัง อืมของเราก็ไม่ใช่เรื่องนอกใจ แต่ว่าเป็นเรื่องตอนตอนนานมาแล้วที่คบที่คบกับแฟนคนนึงแล้วเหมือนเขาอ่ะเป็นคนที่ติดเรามากทำให้เราแบบเหมือนห่างกับเพื่อนไปเลย จนตอนนั้นน่ะเหมือนกับเพื่อนเกือบจะเลิกคบเราแล้วอ่ะแล้วเพื่อนก็เกลียดแฟนเราคนนั้นมาก แต่เราก็คือแบบ
ยังแบบหัวปักหัวปั๊มรักเขาอ่ะเขาต่อให้เราผิดนะเราก็ต้องเป็นคนง้อเราตามง้อเขาตลอดเราเป็นผู้หญิงอะแต่เราต้องนั่งรถแบบดึกดึกดื่นดื่นไปง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยคือ
กลับมาคิดตอนนี้แบบเฮียกูทำไปเพื่ออะไรวะกูทำไปทำไมวะเออนั่นแหละฝังใจมากฝังใจแบบไม่ใช่แค่ฝังใจแค่เรานะเพื่อนกูทุกคนก็ฝังใจกับไอ้คนนั้นด้วย <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือกลับใจได้แล้วค่ะเพื่อนเพื่อนๆให้อภัยด้วยนะคะ
เพราะกลับใจได้เพราะว่าเพราะมันโสด
เออเพราะว่าตอนนี้โสดไง
ใช่ไหม
<laughs> เอาพี่บอย
ของนี่จะเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องเล็กๆแต่ว่าฝังใจนะเป็นเรื่องแบบตอนนั้นคบแฟนใช่ไหมแล้วก็เขาอะมามาที่หอเราเนาะ นี่เรื่องกินเหมือนกันเรื่องของกินประเด็นอะแฟนเป็นคนชอบกินฝรั่ง
แล้วทีเนี้ยมันก็จะอ่าเราอ่ะชอบกินฝรั่งแบบนิ่มๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยใต้หออะไรเงี้ยมันก็จะมีร้านขายผลไม้อ่ะร้านเดียวเป็นร้านประจำเนาะแล้วเราอ่ะเวลาไปซื้อฝรั่งอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบไปกดกดดูแล้วก็เลือกอันนิ่มๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกเขาไว้ไว้ตลอดว่าแบบ
วันนั้นก็เลยลงไปแฟนอยากกินใช่ไหมก็บอกเออเดี๋ยวลงไปซื้อให้อะไรอย่างงี้เธอไม่ต้องลงไปหรอกอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ไปสั่งพี่เขาว่าแบบเออเนี่ยเอาฝรั่งค่ะอะไรอย่างงี้นี่ก็ไม่ได้แบบก็ไปซื้อปกติอะนึกไหมแล้วพอเอามาให้นางกินเว้ยแล้วนางก็กินเข้าไปแล้วก็แบบเขาไม่ชอบกินฝรั่งนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบกินแบบกรอบๆแล้วกูแบบ
งอแง
กูผิดอะไร
กูผิดอะไร กูผิดอะไร
ชอบกินแบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
feel แบบแล้วก็มาโกรธนี่โกรธแบบจริงจังว่าแบบตอนนี้กูยังงงอยู่เลยเป็นความผิดกูหรือเปล่าที่ไปสั่งฝรั่งแล้วก็ได้ฝรั่งนิ่มมาแล้วก็แฟนโกรธเพราะว่าแฟนชอบกินฝรั่งกรอบ
<laughs> ถ้าเจ้าตัวดูคลิปนี้จบนะคะ เม้นด้วยนะคะ สรุปใครผิด <laughs> อ่านคำถามต่อไปค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ
ขอวิธีจีบสาวสำหรับผู้ชายขี้อายและคุยไม่เก่งด้วยครับ แกล้งแกล้ง reply story ไปไหม
อืม
ถ้าชอบเขาแบบแกล้งแกล้ง reply หรือว่าส่งอีโมจิ
ใช่
ไปอะ
เฮ้ยแต่อาจจะเขินมากตอนนี้ยังไม่ได้ follow ไอ จี ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ <laughs> ขี้อายมากเลย
เราต้องทลายกำแพงนั้นไป ถ้าเราคิดจะจีบใครสักคนหนึ่งเราต้องกล้าที่จะข้ามกำแพงของความอายไปนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ค่ะ มัวแต่อายอยู่เหอะก็ไม่ได้อยู่ดีเข้าใจปะ
เราขี้อายได้แต่ว่ามันต้องไม่ขี้อายอายอ่ะเออมัน
กล้าด้วย ใช่กล้าด้วย
อายอ่ะเออมันเป็นคนรู้จักเป็นอะไรในชีวิตเขาก่อนก็ได้สักนิดนึงอาจจะไม่ต้องเริ่มด้วยการจีบ่เพราะเราเขินไงเดี๋ยวเขารู้ว่าเราจีบอะไรอย่างนี้ไปต่อ
ใช่ ใช น่า รักอะไรอย่างเงี้ยอีโมจิไป ถ้าเขาตอบก็คือก็ตอบกลับ ถ้าเขาไม่ตอบก็ reply ไปอีก จนกว่าเขาจะจำได้
น้ำหยดลงหินทุกวัน
หินบอก
หินด่าค่ะ รีพายทำไมนักหนารำคาญอะไรอย่างเงี้ยหยอกหยอกหยอกไม่ใช่หรอก
ต่อไป พวกพี่ๆมี passion อะไรในการดำเนินชีวิตครับ เอาของใครก่อน
เอ่อคือมันก็น่าจะเป็น feel แบบเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างงี้ไหมแบบว่าเราอยากไม่ได้สบายแค่เรานะก็เป้าหมายคือมันก็ต้องสบายทั้งแบบเราครอบครัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แต่ว่าเราชอบอะไรอ่ะ passion ก็คือเนี่ยการทำแบบ YouTube การทำ
อืมใช่
เอออะไรที่เกี่ยวกับในโซเชียลตอนนี้นะเพราะว่าช่วงนี้คือทำพวกนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ passion ของเราอะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากอยากค้นหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วเราอะอยากทำอะไรตั้งแต่แบบเราเรียนมาใช่ปะคือเราไม่รู้เลยว่าแบบจริงๆเราอะชอบอะไรไปทางไหนดีให้มันแบบมันบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกจริงแต่แบบถ้าถามเรื่อง passion เหมือนเราจะ
เราแทบไม่มีอะนะ
พูดประจำเลยเออเราจะบอกเลยว่าแบบไม่มีนะมันหมด
ไม่มี
passion ทุกวันนะ
อืม
ไม่รู้ว่าหมดกับอะไรอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าเออเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆแบบแต่จริงๆก็คือวงเล็บเงินนั่นแหละ
แบบ
passion ของเราก็คือก็เงินเหมือนกันแหละ passion ของเราอะความสำเร็จอะไรต่างๆพวกเนี้ยเหมือนเราอะจะวางเป้าหมายเอาไว้เลยว่าเราอะอนาคตไปเราจะต้องมีเงินเท่านี้นะหรืออนาคตไป YouTube เราต้องเติบโตเท่านี้นะอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะสร้างเป้าหมายไว้พอเราสร้างไว้อะเราก็จะมี passion ในการทำมันให้สำเร็จนั่นก็คือ passion ของเราถ้าเป็น
ตอนเนี้ยเราอยากเป็นคนคนที่มีเงินแล้วก็ <laughs> เออก็เหมือนเหมือนทุกคนแหละเป็นคนที่มีเงินมีความสุขแล้วก็เราสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้
เออแล้วก็เราสามารถที่จะทำฝันของเราให้สำเร็จนั่นก็คือเนี่ยก็ก็อย่างที่สามคนนี้บอกแหละขวัญขวัญ <laughs> ฝันของเราก็อาจจะเป็นการทำ YouTube อย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีคนดูเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นยอดซับมากขึ้นนั่นแหละเราอ่ะชอบดูชอบดูคนที่แบบสู้ชีวิตหรือว่าคนที่ดังๆแล้วที่เขาเริ่มจากศูนย์จนตอนนี้เขามีแบบเกินร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอามาเป็นแบบแรงแรงบันดาลใจอยากจะทำตามเขาอยากจะเดินตามรอยเขาให้เหมือนให้ได้กับให้ได้เหมือนเขาไม่ต้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เหมือนแค่สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะกด subscribe ให้พวกเราด้วย
กด subscribe ต่อไป move on เป็นวงรีได้ไหมอะครับพวกพี่ๆลืมคนเก่าได้แล้วหรอครับเก่าคนไหนก่อน
ลืมได้ทุกคนแล้วค่ะคนเก่าลืมได้หมดแล้ว move on
ลืมได้ยัง
move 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 ได้แล้วค่ะ
ของเราก็ลืมได้บ้างแต่อาจจะมีคิดถึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เหมือนกับโหยหาโหยหวนต้องเพ้อหาเขาให้เขากลับมาอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นคำตอบน่าจะเป็นวงรีอยู่นะ <laughs> ของอังกุยอะ
ไม่กูว่าจังหวะสามชาติแล้วแหละตอนนี้
เออแบบ
ข้อต่อไปมีวิธีการดูแลผิวยังไงคะทั้งผิวหน้าและผิวตัวเย้ยฟิลเตอร์
เออคือมันเป็นเรื่องจริงนะฟิลเตอร์ไอจีกับหมุยตูอะ
กว่าเราจะได้ลงรูปนะทุกคนเราผ่านการคัดมาแล้ว
คัดตั้งแต่รูปแสงมันโอเคไหมแล้วเอาไปปรับแสงปรับแสงเสร็จก็ต้องเข้าเหมยตูกว่าจะได้ลงทุกคนบีบนู่นบีบนี่ก็กลายเป็นนั่นแหละที่ทุกคนเห็นกันในไอจี
แต่แต่ถ้าสมมติให้ดูแลจริงๆก็เป็นพวกแบบครีมกันแดด
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่มันเหมาะกับผิวหน้าแล้วก็มาร์กหน้าบ่อยๆดื่มน้ำเยอะๆนอนเยอะๆนอนเยอะๆใช่นอนไม่
เอ้ยไม่ใช่นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
เข้าคลินิกเข้าคลินิก
อันนี้ก็ อันนี้
ต่อไปข้อสุดท้าย เล่าเรื่องพีคช่วงมัธยม
เรื่องพีคอะไรก็ได้อะ
อะไรก็ได้
มันมีมันมีเรื่องหนึ่งตอนมัธยมเนาะประมาณมสองมสามตอนนั้นแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าริปราคาหรืออะไรอ่ะมันช่วงอะไรสักอย่างอ่ะที่แบบว่าที่มันจะมีช่วงที่แบบคนเขาของขึ้นกันเยอะๆอะ
มีอาการเหมือนผีเข้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออมีอาการแบบ เออเออประมาณนั้นอะซึ่งบางคนอะเราก็เข้าใจได้นะเพราะว่าบางคนเขาแบบเขานับถือมันเลยเป็นแบบคือที่โรงเรียนอะอาจารย์อะไรอย่างงี้เขาก็พูดว่าแบบมันเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าที่แบบว่า
อืม
อ่ะคนนี้เป็นอ่ะสักพักอีกคนนึงเป็นแล้วก็คือแบบนั่งเรียนกันอยู่อะในห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ดีก็ขึ้นขึ้นขึ้นกันจนแบบไม่ได้เรียนอะช่วงนั้นคือแบบว่านั่งเรียนปุ๊บอาจารย์สอนอาจารย์สอนแบบนึงเริ่มแล้วมีคนสั่นมีคนเคาะโต๊ะอะไรเงี้ยก็คือเออคิดว่านี่แหละเป็นเรื่องที่แบบว่า
พีคในในตอนมัธยม
พีคแบบ ก็ขำๆนะตอนนั้นแบบจะขึ้นอะไรกันนักหนาขึ้นจนแบบแต่ก็ดีนะไม่ได้เรียนเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบ
ชอบ
เออเพื่อนก็คือเรียกร้องความ
ขึ้นบ่อยๆเลย
เรียกร้องความสนใจอาจารย์ไปเราก็แบบว่าไม่ต้องเรียนสบาย
เขาไม่อยากเรียนวิชานั้นหรือเปล่าเขาเลยแกล้งขอขึ้น ต่อไปเอาของเราก่อนนะ ของเราก็จะเป็นตอนที่กำลังเรียนอยู่แล้วตอนนั้นขอครูไปดูผู้ชายแข่งบาส <laughs> เราไม่ใช่เป็นคนขอนะ เพื่อนอีกคนนึงขอ แล้วตอนนั้นครูกำลังสอนอยู่ทุกคนแล้วอยู่ๆคุณครูคะขออนุญาตไปดูผู้ชายแข่งบาสค่ะ อย่างนี้เลย แบบทุกคนในห้องแบบหันมาแบบอึ้งอ่ะมึงกล้าขอครูได้ไงวะอะไรอย่างงี้
คุณผู้ชายแบบ
แล้วเหมือนครูเขาก็พูดแบบประมาณว่า เธอก็เลือกเอาระหว่างระหว่างเรียนเรียนตอนนั้นจะสอบแล้วเหมือนครูบอกแนวข้อสอบ กลับไปดูคนผู้ชายแข่งแค่ผู้ชายแข่งบาสอะเธอจะเลือกอะไร
เลิกเรียน
เพื่อนเก็บข้าวของไปดูผู้ชาย ครูยังพูดไม่ทันจบแบบเพื่อนเก็บข้าวของแล้วก็แบบกิ๊กไปลุก <laughs> กูก็แบบฮะกูต้องไปด้วยเหรอ <laughs> กูก็ลุก กูก็ลุกเดินตามเพื่อนไปด้วยทุกคนในห้องคือมองแบบเป็นตาเดียวกันแบบในห้องคือแบบสุดยอดแหละอีนี่สุดยอด มึงกล้าลุกขึ้นไปได้ยังไง
ไม่มึงก็สุดยอดมึงตามเขาไปด้วยปะเนี่ย
เออแล้วกูก็สุดยอดมากตามเพื่อนไปด้วยอ่ะเออ
ตามเขาไปด้วย
นั่นแหละคือพีคมาก
เฮ้ยทำไมมาที่กูแล้วเงียบทุกทีเลย
ก็คือของของเราใช่ไหมเหมือนว่าตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนจะตรวจเหมือนเราใส่ชุดพละมาแล้วแบบทุกคนอ่ะเขาจะใส่ชุดนักเรียนกันใช่ไหมข่าวแว่วๆว่าเหมือนอาจารย์เขาจะตรวจอะไรประมาณนี้ใช่ปะเราก็เลยชวนกันไปแอบในห้องน้ำ
แล้วก็แบบเหมือนรอให้แบบว่าเออเขาเลิกแถวใช่ไหมแล้วก็จะได้แบบว่าเนียนๆไปอะไรเงี้ยสรุปกูเข้าห้องน้ำมาเพื่อนใช่ปะ
อาจารย์มาห้องน้ำ
อาจารย์เปิดประตูจ้าอาจารย์บอกออกมาได้ละนี่ก็แบบยืนสั่นอ่ะกูไปยืนบนแบบ
มันโถส้วมเหรอ
เนี่ยบนโถส้วมอะไรอย่างเงี้ยกับกับกับอีหวาน
อ๋อไม่ให้
เพื่อนกูอ่ะ
ไม่ให้เห็นขาใช่ปะ
ใช่เพื่อจะยกไม่เห็นขาคาร่าแต่แบบอาจารย์บอกว่าออกมาได้ละโอ้ยตอนนั้นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเหี้ยแล้วแบบออกก็ได้วะ
แล้วโดนอะไรไหม
เหมือนโดนเรียกไปที่ห้องอ่ะห้องอะไรไม่รู้เหี้ย
ขากูแข็งขากูแข็ง
แค่นั้นแหละก็คุยคุยกัน
โดนหักคะแนนไป
ใช่ประมาณนี้
แล้วคือฉลาดนนยืนมันโถส้วมไม่ให้ครูเห็นข้างล่างแต่จริงๆประตูคือล็อกแน่นเลย
โอ๊ย ใช่ค่ะเราเราอยู่ห้องเดียวด้วยอีดอก
คำถามทั้งแปดคำถามของเราก็มีกันแค่นี้เดี๋ยวไว้จะมาเล่นกับทุกๆคนอีกนะคะอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มีอะไรมาเล่นอีก เดี๋ยวจะโพสต์ใน Instagram ของพวกเราสามคนนะคะ
อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ซีทูซี